สวัสดีค่ะ วันนี้ไพบูลย์ผ้าม่านจะพามาชมผลงานติดตั้งผ้าม่านที่โครงการ Mayfield รามอินทราคู้บอนนะคะ ไซส์นี้เนี่ยจะเป็นไซส์ M ค่ะ เข้ามาภายในบ้านจะพบกับห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งหน้าต่างบานเล็กจะเลือกใช้เป็นตัวม่านพับนะคะ สามารถเปิดปิดขึ้นลงได้ ไม่บังทัศนวิสัยค่ะ และเป็นการผสมผสานม่านจีบเข้าด้วยกันนะคะ เป็นการผสมผสานได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ห้องแรกนะคะจะเป็นรูปแบบม่านพับ customize แบบตามลูกค้าต้องการเลยค่ะ ขอบอกเลยว่ารูปแบบไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ต่อกันที่ชั้นสองนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนนั่งพักผ่อนค่ะ แบบสบายๆ มาดูห้อง master กันค่ะ ห้องนี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็รับแสงธรรมชาติจากภายนอกค่ะ ตัวผ้าที่เลือกใช้นะคะ จะเป็นผ้ากันแสงกัน ยู วี ค่ะทำให้คุณภาพการนอนของเรานั้นดียิ่งขึ้นค่ะ ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำในตัวด้วยนะคะ ต่อกันที่ห้องนอนเล็กค่ะ ห้องนี้จะเลือกใช้เป็นรูปแบบมูลี่ไม้ขนาดใบ ห้าสิบ มิลนะคะสำหรับช่องหน้าต่างขนาดบานเล็กค่ะ การเปิดปิดเป็นแบบดึงขึ้นลงค่ะ มาต่อกันที่ห้องสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องนอนเด็กค่ะ น่ารักมุงมิงมากเลย โทนผ้านะคะ จะใช้เป็นโทนสีอ่อนค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อไพบูลย์ผ้าม่านได้เลยนะคะ